อยากให้พูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็งานวันนี้นะคะครบรอบ King Power หกสิบสี่ปีเนาะก็ก่อนอื่นเลย Happy Birthday นะคะ King Power เรียกได้ว่าพวกเราก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะเรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณทาง King Power ที่ทำให้มีโปรเจกต์ดีๆเรียกว่าเป็นการรวมตัวของเอ่อ
พี่ๆในวงกา
ใช่พี่ในวงการรวมตัว
ร
Possibility Makers นั่นเองนะคะก็ที่อยากเป็นไปได้ค่ะ
<laughs>
อ่ะอย่างวันนี้ก็มีมาร้องพงร้องเพลงแฟนๆด้วยเป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้ครับ
ค่ะก็คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิมแฟนๆของพวกเรารวมถึงแฟนๆของพี่ๆทุกๆท่านด้วยก็ขอบคุณมากๆที่สนุกไปกับโชว์ของพวกเรานะคะ
เสียงกรี๊ดก็ยังลั่นเหมือนเดิม
ใช่
เอ่อกี่เพลงครับวันนี้จัดไปสำหรับ โฟร์อีฟ
สองเพลงค่ะ เป็นเพลงหยดน้ำตาแล้วก็ข้อยกเว้นของพวกเรา
นอกจากวันนี้ยังมีแบบศิลปินพี่ๆมาร่วมด้วยเป็น่ไงฮะได้ทักทาย
ใช
say hi กันหรือยังครับ
<laughs> ก็มีคุยกันบ้างค่ะ แต่ว่าความพิเศษวันนี้ก็คือเพราะมันมีเพลงอยากรู้จักไม่รู้จบด้วย เป็นเพลงของแบบพวกเราทั้งสิบคน ก็โชว์ที่นี่ครั้งแรกเลยค่ะตื่นเต้นมากๆ
ได้มีส่วนร่วมในเพลงนี้มันเป็นรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับเรา
ค่ะ ก็ จริงๆก็ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าได้ร้องเพลงกับพี่ๆเขาทั้งสามคนนะคะ คือทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็เออเหมือนพี่เจฟจะมีส่วนร่วมในการร่วมแต่งเพลงนี้ด้วยใช่
Produce
ก็คือพี่เขาเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่แบบว่าให้พวกเราเจ็ดคนไปเป็นส่วนหนึ่งก็เพลงออกมาน่ารักมากเลยค่ะ
อ่าอย่างวันนี้เขาจะมีกิจกรรมช็อปวนไปเป็นไปได้ไม่รู้จบด้วยแคมเปญนี้พอเรายังไงบ้างครับ
อ่า อ่ะฝั่งนี้
ค่ะก็
ฟังนี้บ้างฟังนี้บ้าง
เป็นไงใส่ช็อปหรือเปล่า
สายช็อปหรือเปล่าเรา <laughs> เราสายช็อปหรือเปล่าอายลูก
หนูไม่ค่อยชอบเนาะหนูก็แบบสายกินเอยใดก็จะแบบแวะมาที่
เออ
King Power ตลอด
นั่นไง
ใช่
ก็จะมีส่วนลดส่วนลดอย่างอันนี้ก็คือสิ้นเดือนนี้
ใช่ค่ะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะใครมีใครก็สามารถมาได้เลยแน่นอน
ช็อปตลอดไม่รู้จบ
เราสายช็อปไหมคะ
อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนลดให้
อ่า
เขาบอกว่าภายในสิ้นเดือนนี้ก็คือมีมีส่วนลดมากสุดถึง
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ
ถูกใจมากฝ้ายเพิ่งไปดูน้ำหอมมา
เออ
โดนไหมจ๊ะงานนี้
ไม่โดนใช่ไหมตอนนี้ไม่มี
<laughs>
แต่ถ้ามีสติกเกอร์สีฟ้าไป
เอ
อ่า
โอ้โหเนียนมากเนียนมาก
คุณหอยแล้ว อ่ะชวนแฟนๆมาช็อปหน่อยค่ะสำหรับแบบว่า สามสิบสี่ ปีครับ ชวนแฟนๆ
ก็นะคะอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นสายช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางนะคะเสื้อผงเสื้อผ้าหรือว่าแบบแบรนด์นมแบรนด์เนมหรือว่าระหว่างเดินเนี่ยหิวนะคะ ก็สามารถหาอะไรกินได้บอกเลยว่าที่นี่นะคะ ครบจบในที่เดียวครบทุกอย่างเป็นไปได้ที่ King Power ค่ะ
ยา
มา หลังจากนี้จะได้เจอผลงานของ โฟร์อีฟ อะไรหลังจากนี้มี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 แบบเปิดให้พี่ๆได้ได้ได้ฟังกันไหมไหม จะสิ้นปีแล้ว
โอ้ย
อย่าเลิกแรกสิ คริสต์มาสปีใหม่เนี่ยจะมี
จริงๆก็ติดตามได้ค่ะ official
อ่า
แล้วก็มีงาน onsite ให้ตามตลอด
ใช่
สามารถตามได้ทุกงานเลยค่ะ
ได้แง้มได้แง้มสักหน่อยเหรอหรือว่ามันระเบิด
ไม่จริง ๆ พวกเราก็เตรียมตัวกันอยู่ตลอดค่ะ แต่ว่าจะออกไปตอนไหนก็ต้องแบบแล้วแต่ timing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรอติดตาม
ให้ลุ้นเล่นให้ลุ้นเล่น
ใช่
ต้องฟิตหนักขนาดไหนครับ เพราะว่าช่วงปลายปีนี้จะมีแบบ festival คอนเสิร์ตเยอะแยะมากมาย
โอ้
แน่น
โอ้
เตรียมตัวเตรียมใจมากกว่า
เนี่ยบีบนี่แข็งแล้วนะ ฟิตตลอด
กล้ามเหรอ
ใช่
กระดูกนี่หาแล้วเมื่อกี้
พร้อมแค่ไหนกับการเตรียมตัว festival ต่างๆเพราะว่ามีมี line up ชื่อวง โฟร์อีฟ เยอะมาก
ค่ะก็
เอาจริง ๆ ก็เตรียมใจซะส่วนใหญ่ว่าตัวเองกำลังจะต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่พวกเราก็ซ้อมกันอยู่แล้วค่ะ ก็ เต็มที่เตรียมใจแล้วก็ไปเจอรอยยิ้มของแฟนๆ
ใช่
มีแบบเจ็บป่วยอ่อนแอบ้างไหมสำหรับวงเรา ได้ซ้อมร่างกายกันบ้างหรือเปล่า
จริง ๆ ก็มีบ้างประปรายใช่ ก็พยายามดูแลตัวเองค่ะ พักผ่อนให้เกิน แปด แก้วไม่ใช่
แปดชั่วโมง
ใช่ใช่ก็ก็พยายามรักษาร่างกายเพื่อที่แบบจะได้ไปเจอทุกคนค่ะ
ไม่เหนื่อยกันใช่ไหม energy สาวๆไม่ drop กันใช่ไหมแต่ละงาน
ก็แหมแค่เห็นหน้าโฟร์ไอก็หาย
เออ
เก่ง
หยอดตลอดไม่รู้จบ
ขายตลอดไม่รู้จบ
ขออนุญาตถามนะ
อ่าค่ะ อ่าค่ะ
ได้ได้เจอได้เห็นแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ ก็ก็จริง ๆ ก็เห็นค่ะ ใช่ แต่ว่าส่วนส่วนตัวก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเสียใจหรืออะไร แต่ว่าอย่างอย่างเราก็อาจจะแค่แบบว่าอยากชี้แจงเฉยๆว่า จริง ๆ แล้วในอ่ะถ้าทุกคนรู้รายละเอียดดราม่าอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนแค่อยากชี้แจงว่าเออเรามีแอปนี้ไว้เพื่ออะไรแล้วก็แอปนี้ไว้เพื่ออะไรบางแอปก็แบบอาจจะแบบ formal มากกว่า เพื่อที่แบบว่าไม่ได้ลงชีวิตส่วนตัวมากขนาดนั้น ในแอปนี้ก็เลยแบบอยากใกล้ชิดแฟนๆอยากจะมาเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็แค่เหมือนว่าออกไปชี้แจงเฉยๆไม่ได้แบบว่าอยากจะ attack เขาหรือว่าอะไรค่ะ ใช่
ซึ่งเรามีเจตนาที่ดีอยู่แล้ว
ใช่หนูว่าหนูเป็นเจตนาที่ดีนะ หนูเป็นคนสวย
เออ
หนูเป็นคนสวยคนใจดี
เออ
อ่าไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกเคืองหรือฉุดค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าโอ๊ยเออทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าฉันฉันรู้สึกว่าฉันอ่าฉันก็เรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับหน้าที่ศิลปินตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็บางทีเราแค่ต้องการใช้ชีวิต ทุกคนต้องการใช้ชีวิตเฉยๆค่ะอืมก็เลย
บั่นทอน energy เราไปสำหรับ
บั่นทอนไหมไม่ได้บั่นทอนค่ะ เพราะว่าแฟนก็ให้ energy ที่ดีกับเราค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองในการรับมือกับโซเชียล
อ่า อ่าใช่ค่ะนี่นี่ว่าจริง ๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องตอบตอบกลับในคำลบแบบว่ากลับใส่เขาอะค่ะ เราจริง ๆ เราสามารถคุยกันดีๆ ได้ชี้แจงกันดีๆ ได้อะไรเงี้ยก็คือเรารู้สึกว่าเราพูดในมุมของเราแล้ว เหลือที่ว่าทุกคนจะเข้าใจแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ไปตัดสินความคิดของเขาอยู่แล้ว
เพื่อนคอย
ฮิวใจ
ฮิวใจเพื่อนกันยังไงบ้าง
โอ้แซวอย่างเดียวอะ
ไม่เพราะว่าจริงๆตองค่อนข้างจะดูแลตัวเองดีอยู่แล้วค่ะ
ใช่
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมากๆเพราะเราก็เลยแค่แบบ เออ มันมันมองหน้ามันก็อ๋อโอเคโอเคตองยังไหวอยู่ยังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเวลาเจออย่างนี้รู้สึกว่ามันเป็นภูมิคุ้มกันนะ
ใช่จริงจริง ๆ แล้วที่หนูแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เพราะว่าแฟนคลับของพวกเราเข้าใจด้วยค่ะ ใช่เขาเขาเขาเข้าใจมากๆ แล้วก็เขาก็ยังเข้ามาแซวอยู่ไม่ใช่แค่ โฟร์อีฟ อะไรเงี้ยหนูก็เลยที่หนูกล้าเปิดมากขนาดนี้ เพราะว่าเขาเองก็
เปิดใจ
ใช่เปิดใจยอมรับหนูด้วยเหมือนกัน
จริงๆเราเจอคอมเมนต์ในทำนองเนี้ยบ่อยไหมคะ
หนูเชื่อว่าทุกคนทุกคนเจอค่ะ แต่ว่าอยู่ที่แต่ละคนจะจัดการยังไง ใช่แล้วสำหรับหนูหนูมีวิธีจัดการแบบนี้ค่ะ
ทั้งเจ็ดคนก็แข็งแรงมีภูมิกับ
แข็งแกร่ง
กับเรื่องเรื่องแบบนี้
พวกเรามันเจ็ดสาวบางระจันอยู่แล้ว
ก็คืออยู่ได้อยู่เป็นแล้วจะอยู่ต่อไป
ใช่ค่ะอยู่ต่อ
อยู่ต่อ
อยู่ต่อค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ